สวัสดีค่ะนักเรียน ทีนี้นะคะเรามาลองฝึกคำนวณเกี่ยวกับการหาโมเมนต์ลัพธ์ของแรงหลายแรงดูนะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำสัก2ข้อนะคะ2ข้อให้พวกเรารู้จัก วิธีการและก็ใช้สูตรให้มันเป็นนะคะ มาดูข้อที่1กันเลยนะคะ ข้อที่1ไม้เมตร มวล น้อยมาก ถ้าโจทย์มาแบบนี้แสดงว่าเขาจะไม่คิดน้ำหนักของไม้เมตรนะคะ แขวนด้วยเชือก แขวนด้วยเชือก ไว้ที่สเกล ไว้ที่ สเกล 50 เซนติเมตร ปรากฏว่า ไม้เมตร วางตัว อยู่ใน แนวราบ มีแรง 25 นิวตัน กระทำ ที่สเกล 20 เซนติเมตร และ มีแรง 40 นิวตัน กระทำ ที่สเกล 70 เซนติเมตร โดยแรงทั้งสอง มีทิศทางลง ในแนวดิ่ง จงหา โมเมนต์ ของแรง ที่กระทำ ต่อไม้เมตร อ่านโจทย์อีกรอบนึงนะคะ ไม้เมตรมวลน้อยมาก แขวนด้วยเชือกไว้ที่สเกล 50 เซนติเมตร ปรากฏว่าไม้เมตรวางตัวอยู่ในแนวราบ มีแรง 25 นิวตันกระทำที่สเกล 20 เซนติเมตร มีแรง 40 นิวตันกระทำที่สเกล 70 เซนติเมตร โดยแรงทั้งสองมีทิศลงตามแนวดิ่ง จงหาโมเมนต์ของแรงที่กระทำต่อไม้เมตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขั้นตอนแรกเลย พวกเรามาวาดรูปไม้เมตรนะคะ ไม้เมตร ก็จะมีสเกลใช่ไหมคะ ไม้เมตร นั่นแสดงว่ามีอยู่ 100 เมตร มีศูนย์ จุดกึ่งกลาง แขวนด้วยเชือก จุดกึ่งกลางจะเป็น 50 แล้วก็ปลายก็จะเป็น 100 ไม้เมตรก็จะยาว 100 เมตรพอดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะมีแรงกระทำที่สเกล 20 ตัวนี้สมมุติว่าเป็นสเกล 20 มีแรงกระทำในทิศลง 25 นิวตัน แล้วก็ที่สเกล 70 นะคะ ที่สเกล 70 ก็มีแรงกระทำ 40 นิวตัน 40 นิวตัน ตามรูปนี้นะคะ พอเราใส่แรงครบแล้วนะคะ ตรงที่เราแขวนไม้เมตร แล้วมันอยู่ในแนวสมดุลในแนวราบนะคะ วางตัวในแนวราบ วางตัวในแนวราบ แสดงว่าจุดที่แขวน 50 เซนติเมตร ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะคะ เป็นจุดหมุน โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหาว่า โมเมนต์ของแรงที่กระทำต่อไม้เมตรนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีแรงกระทำอยู่ 2 แรงเท่านั้นนะคะ ก็คือแรง 25 นิวตันนะคะ แล้วก็แรง 40 นิวตัน ทีนี้เราก็มาหมุนแรงนะคะ โดยใช้สมการ m เท่ากับ F คูณ L นี่นะคะ มาหมุนแรง หมุนแรง 40 นิวตันมาหาจุดหมุน 40 นิวตันเป็นทิศตามเข็มนาฬิกา 25 นิวตันเข้ามาหาจุดหมุน เป็นทิศทวนเข็มนาฬิกา ระยะทางของแรง 40 นิวตันที่กระทำมาหาจุดหมุน เราดูระยะนะคะ อันนี้ 70 อันนี้ 50 แสดงว่า 50 กับ 70 ห่างกันอยู่ 20 เซนติเมตรนะคะ ในทำนองเดียวกัน แรง 25 วางตัวที่ 20 หมุนมาหา 50 20 กับ 50 ห่างกันอยู่ 30 เซนติเมตรนะคะ ได้ระยะห่างแล้ว เราก็มาหาเลยค่ะ เอาแรงตัวแรก m ตาม ตามเข็มเป็นแรง 40 นิวตันนะคะ เท่ากับ F คูณ L F เท่ากับ 40 นิวตัน L คือระยะเท่ากับ 20 เซนติเมตร เราจะต้องทำเป็นเมตร ด้วยการหารด้วย 100 นะคะ 20 เซนติเมตร ทำเป็นเมตร เปลี่ยนเป็นเมตร ก็คือได้เท่ากับ 0.2 เมตรนะคะ เอา 100 ไปหารนั่นเอง ได้ 0.2 หาคำตอบนะคะ เลื่อนจุดมา 0 หาย 4 2 เป็น 8 นิวตันเมตร อันนี้คือ m ตาม เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วนะคะ ไอตัวมวล ไอตัวแรง 40 นิวตันที่เป็นตามเข็มนาฬิกา อันที่2นะคะ เป็น m ทวน m ทวนก็คือแรง 25 นิวตันนะคะ เท่ากับ F คูณ L เหมือนเดิม F เราเท่ากับ 25 นะคะ คูณ L L คือระยะห่างของแรงมาหาจุดหมุนได้เท่ากับ 30 เซนติเมตร ทำเป็นเมตรก็ได้ 0.3 นะคะ เพราะฉะนั้นหาคำตอบออกมาได้ 7.5 นิวตันนะคะ พอได้ 7.5 นิวตัน เราก็มารวมโมเมนต์นะคะ โมเมนต์ซิกมาโมเมนต์เท่ากับ M 1 บวก M 2 M 1 คือตัวที่เราหาตัวที่ 1 เป็น M ตาม ตามมีเครื่องหมายเป็นบวกแทนค่าเลยคือ 8 นะคะ บวกกับ M 1 เอ้ย M 2 นะคะ บวกกับ M 2 ก็คือ M ทวน M ทวนมีเครื่องหมายเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบผลรวมของโมเมนต์ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.5 นะคะ นิวตันเมตร 0.5 นิวตันเมตร หาออกมาแล้วเครื่องหมายข้างหน้ามันเป็นบวก ถ้าเป็นบวกแสดงว่ามันเป็นทิศตามเข็มนาฬิกา โมเมนต์เป็นปริมาณเวกเตอร์ต้องบอกทั้งขนาดและทิศทางนะคะ ตามเข็มนาฬิกา โอเค อันนี้คือข้อที่ 1 นะคะ